สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I Win Official ใครไหวก็จ่ายมา บาร์เซโลนาตั้งค่าตัวเฟรงกี้เดยองแล้ว สื่อเมืองกระทิงระบุบาร์เซโลนาตั้งค่าตัวเฟรงกี้เดยองออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังแข้งทีมชาติฮอลแลนด์ตกเป็นเป้าหมายของทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แถมมีแนวโน้มที่จะย้ายสังกัดอีกด้วย โดยเฟรงกี้เดยองเป็นที่สนใจของเอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่แรก เนื่องจากทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาก่อนในทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สโมสรยักษ์ของเมืองกังหันลม หากมิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปี ประกาศไม่ย้ายออกจากคัมป์นูไปร่วมกับผีแดง ซึ่งยื่นข้อเสนอให้บาร์เซโลนาพิจารณาเงินเป็นเงิน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ หรือราว สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จนทำให้ทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดหันไปคว้ากาเซมิโร่จากเรอัลมาดริดมาแทน ในราคา หกสิบ ล้านปอนด์ หรือราว สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท กระทั่งล่าสุดสถานการณ์ในทีมของบาร์เซโลนาไม่สู้ดี ถึงขนาดกุนซือชาบี้ประกาศลาออกหลังจากจบซีซั่นนี้ และส่งผลให้เดยองมีแนวโน้มพร้อมย้ายไปเล่นในลีกอังกฤษ จากที่มุนโด เดปอร์ติโบรายงานเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังให้ความสนใจในตัวของเดยองเช่นเดิมแล้ว เชลซีอีกทีมในพรีเมียร์ลีกถูกระบุว่าพร้อมเซ็นสัญญากับสตาร์ดังชาวดัตช์ซึ่งส่งผลให้บาร์เซโลนาประกาศตั้งราคาขายนักเตะเอาไว้ที่หลัก แปดสิบห้า ล้านปอนด์ หรือราว สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท โดยอนาคตการค้าแข้งของเดยองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดเมื่อไม่นานมานี้ในทำนองที่ว่าเขาเปลี่ยนความคิดแล้ว โดยเดยองได้บอกไว้ว่าผมอาจจะย้ายไปเล่นในอีกลีก แต่ผมพอใจกับบาร์เซโลนามาก มันยากที่จะพูดถึงอนาคต แต่ตอนนี้ผมรู้สึกดีกับที่นี่ สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ